แก้วได้รับชมการแข่งขัน Clash of Clans แล้วเห็นนักแข่งใช้มังกร มันโหดมาก วันนี้แก้วก็เลยจะพาคุณผู้ชม มารับชมการตีวัวบ้าน 16 ของแก้ว2ไม้ให้ชมกัน แก้วจะใช้มังกร แต่ว่าแก้วเอาสูตรที่นักแข่งใช้นะครับ เอามาปรับเข้ากับสไตล์การเล่นของแก้ว จะเห็นว่าแก้วพกสายฟ้าไป2ขวดนะครับ เพราะว่าควีนของแก้วนะครับ ลูกธนูยักษ์เป็นเพียงแค่เลเวล17 นั่นเอง ขาดอีกแค่1เลเวลนะครับ ก็จะโจมตีป้อมพูได้นะครับ แก้วเลยต้องใช้สายฟ้าลงไปนั่นเอง แล้วก็ฐานที่ใช้นะครับ แก้วใช้บอลลูน 16 ตัวนะครับ แล้วก็มังกร 12 ตัว แต่นักแข่งนะครับเขาจะใช้น้อยกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวอื่นไปด้วยนะครับ อย่างเช่นซุปเปอร์คนเถื่อนซุปเปอร์ระเบิดนะครับ แล้วก็นารักข้าหัวนะครับ แต่ว่าแก้วเล่นแบบนี้นะครับง่ายดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เริ่มจากบ้านลำดับที่3นะครับ เดี๋ยวแก้วไปโจมตีเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาเนาะ โอเค ก็จะเข้าไปนะครับ โดยแก้วเล็งไว้นะครับว่าจะยิงลูกธนูนะครับจากด้านล่างนะครับเข้าไปด้านบน ที่ป้อมพูนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แก้วอาจจะต้องซูมเยอะหน่อยเนาะ เราต้องปล่อยควีนครับลงไปด้านซ้ายนิดนึง แก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายนะครับ ยิงลูกธนูไป โดนครับ แก้วใช้สายฟ้าลงไป โอเค และด้านล่างครับ แก้ววางแผนว่าแก้วจะปล่อยคิงลงไปนะครับ แก้วใช้ ลงทหารครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็แก้วใช้กระโดดครับลงไปให้กับคิง ที่จริงเนี่ยแก้วควรที่จะ ทำการใช้ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับ โอเค แก้วแช่ไปที่ควีน และแก้วใช้ ถุงมือยักษ์เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็แก้วมัวแต่เสียเวลานะครับ ปล่อยมังกร บอลลูนลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ ปูเดนลงไปนะครับ เราใช้ น้ำยาบ้าลงไปนะครับ จากนั้นพอเราเข้าไปได้นะครับ แก้วก็ รอนิดนึงก่อนเนาะ โอเค แก้วใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ เพื่อที่จะเป็นมตะแล้วก็เยียวยานะครับ และใช้ยาน้ำยาโรคชันนะครับ ไปที่ตรงกลางเลยนะครับ จากนั้นมังกรจะแบะออกข้างนะครับ ไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน แก้วเก็บยาบ้าไว้ก่อนนะครับ แก้วปล่อยเจ๊ลงไปด้านล่างเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็แก้วคิดว่าแก้วจะใช้ยาบ้าลงไปนะครับ แก้วแช่ไปที่เสาละวานนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ เราจะแช่ไปที่บ้าน เจ๊ก็จะเข้าไปนะครับ แบบนี้ บ้านล่องหนด้วยนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมเลย แล้วเข้าไปนะครับ แล้วก็เจ๊สามารถที่จะโจมตีบ้านได้นะครับ บ้านก็จะ พังลงไปในไม่ช้า บ้านพังลงไปแล้วนะครับเจ๊ก็จะ ขึ้นไปด้านบน แก้วมีท่าไม้ตายอยู่นะครับแก้วใช้ท่าไม้ตายเลย แล้วก็จะโจมตีเร็วขึ้นนะครับสามารถที่จะไปต่อได้นะครับจากนั้นไปด้านซ้าย แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับจากนั้นก็ไปด้านบน ก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับจากการโจมตี แล้วก็เหลือเป็นสิ่งก่อสร้าง2สิ่งครับแก้วไม่แน่ใจว่าเหลืออะไร เหลือเป็นค่ายกองทัพด้านซ้ายนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับนี่ก็เป็นการที่แก้วใช้ ควีนลูกธนูยักษ์ครับแล้วก็ใช้มังกรนะครับถือว่าสนุกนะแล้วก็เล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับใครที่เบื่อรากไม้นะครับหรือผู้พิทักษ์พงไพรก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาได้สูตรนี้ได้นะครับแก้วไม่แน่ใจว่า โอเคแก้วฝึกฐานไปแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วขอซื้อฐานแคนก่อนครับ ก็จะใช้เซตเดิมเลย แก้วเล่นเซตเดิมนะครับแล้วก็แก้วจะมาตีบ้านลำดับที่1ให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็จะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ แก้วจะดูนะครับว่าแก้วจะใช้ลงไปยังไง แก้วเล็งไว้นะครับว่าจะยิงลูกธนูยักษ์นะครับเข้าไปจากด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบน ไม่แน่ใจว่าจะโดนป้อมนี้ไหมนะครับถ้าโดนได้3ป้อมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ บ้าระห่ำมากๆเลยนะครับแต่แก้วมองว่า ด้านซ้ายก็น่าสนใจนะครับด้านขวาก็น่าสนใจ เดี๋ยวแก้วจะใช้ควีนลงไปก่อนครับโดย แก้วหาทำเลก่อนครับปล่อยควีนลงไปตรงนี้ เรารอก่อนเนาะรอให้โจมตีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป แล้วก็จะใช้ ถ้าไม่ตายยิงไป เราโดน2ป้อมนี้นะครับเราปล่อยลงไป แบบนี้นะครับแก้วปล่อยสายฟ้าไปด้านบนแก้วใช้ลงฐานไปด้านซ้าย ใช้กระโดดไปตรงนี้ แล้วปล่อยคิงครับลงไปด้านล่าง แก้วใช้มังกรลงไป บอลลูน โอ้ยปล่อยไม่หมด เข้าไปกันครับแล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับแก้วใช้ยาบ้า ใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับแล้วก็ใช้ อาคมโรคชันนะครับลงไปได้ แก้วจะเข้าไปนะครับโดย เรามียาแช่นะครับแช่ไปที่สารวาได้นะครับแล้วก็ใช้ยาบ้า ยาพิษไปที่ฐานแคน เราใช้น้ำยาโลกชัดไปที่บ้าน แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เราจะเข้าไปต่อเนาะแกมีเจนนะครับปล่อยลงไปด้านขวาได้ แล้วก็จะไปด้านบนครับโดยคิงจะขึ้นไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็มังกรไปด้านขวาแก้วมีแช่อยู่นะครับสามารถแช่ไปได้นะครับแต่ที่บ้านมีน้ำยาล่องหนอยู่นะครับก็อาจจะล่องหนได้ ซึ่งเรามาชมกันครับว่าแก้วจะได้3ดาวไหมแก้วคิดว่าได้นะครับน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด โอเคแก้วรอให้น้ำยาล่องหนนะครับทำงานก่อน มันไม่ทำงานเลยนะครับโอเคเราแช่ลงไปนะครับที่เครื่องยิงหินด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คิงตายลงไปนั่นเอง แล้วก็แช่ไปที่บ้านเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็เก็บด้านขวานะครับแล้วก็ทางฝั่งของปูจะมานะครับมังกรจะลงมา คิงจะมีฟินิกกู้ชีพนะครับแล้วก็โจมตีต่อไปได้ แล้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเพียงเท่านี้ เราก็ได้3ดาวแล้วนะครับกับการโจมตีบ้าน16นะครับเป็นสูตรง่ายๆที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน16ได้เป็นอย่างดีนะครับจะเห็นว่าแก้ววางแผนน้อยมากๆเลยนะครับใช้เวลาวางแผนประมาณ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็โจมตีได้เลย